นี่อู้กำลัง ห้าวเลยยกได้ลากขึ้นเลย2 โลไม่เกินโลครึ่งเหรอวะ
โลครึ่งไง
โลครึ่งอยู่ยังอยู่
ตัว ดีด้วย
โอ้โห ไม่ได้อ่านตอนกัดอะใช้กำลังซ่านะครับ วันนี้เขามีอยู่ตัวหนึ่งแล้ว ใกล้เคียง ใส่เท่ากันเลย ตรงที่ช้างออกเนี่ย
เอาหัวไปเลย
หลังบ้านใหญ่อะ
ข้างผมจะขึ้นอยู่แล้วมันไม่กัด
ตอนนี้เป็น หมายที่ ตอนนี้ปลาชะโดที่นี่ยังหนาแน่นกว่าที่อื่นในคลองเส้นนี้นะครับตอนนี้มันจะมีลูกปลาน้อยคอยไล่กิน เดี๋ยวเราลองดูครับเผื่อ มีโอกาสได้เจอเนี่ยมันมีขึ้นอยู่นะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บใต้ล่างนู่นเดี๋ยวลองดูกันครับว่าวันนี้เราจะมีผลงานหรือเปล่าเห็นชะโดขึ้นจิบแล้วนะเดี๋ยวไปดูครับว่าเราจะมีผลงานหรือเปล่าวันนี้โยงโดนแล้วครับเอาขึ้นไหม เอ้ยตัวดีปะ เฮ้ยไซส์ดีว่ะ ไซส์ดีไซส์ดีหุย
เยี่ยแบตหมดพอดีเลย
ไซส์2 โล ประมาณ2 โล เดี๋ยวเพิ่งยกเดี๋ยวเพิ่งยกสู้ไปกัน เข้าเงียงแล้วหุยตัวดีว่ะ
แบตหมดพอดีเลย
ไม่เป็นไรพี่มิโย นี่ครับพี่โยงโดนมาแล้วครับชะโดอยู่นี่อู้กำลัง ห้าวเลยยกได้ลากขึ้นเลย
หลับกันไหมเนี่ย
ลากตรงๆนะ อย่าโกงคันนะ ได้ไหม โอ้โห ฟรีสปูนเลยฟรีสปูนเลย โอ้ย2 โล นี่
แบตหมด
เอาเรื่องว่ามันเอาจนได้ มันตื้อจนได้โยมครับนี่ตื้อจนได้
เดี๋ยวผมใส่แบตก่อน
สุดยอด อย่า กบยาง <laughs> กบยาง นี่นะครับมันเอาจนได้นะเปิดมาแล้ว
บึ้มเลยยี่ไหม
เดี๋ยวนะครับ
แบตหมดพอดีเลย
ไซส์สวยไซส์สวยนี่ไซส์เหยียบ2 โล โอ้กัดเต็มเงี้ยง กัดปลายปากนะ ปลายปากมันไล่ลูกปลาน้อย
โอเคเดี๋
gripper อะ
ยวผมไปเอา gripper ชั่งกิโล เดี๋ยวพี่เฝ้าไว้ก่อน
นี่ โอ้โหแม่งกำลังกัดลายเลยอะ
เดี๋ยวนี่
กำลังกัดลายเลยนะไซส์นี้ ไซส์สวย ไซส์สวยกำลังกัดลาย เอาเรื่องอยู่ โอ้ปลาฝูงมันมาแถวนี้แล้วนี่หว่า ว่าไปตีปลาน้อยตรงนู้นไม่ได้ตัว ดูนี่ โยงโดนแล้วนี่ดู ลายไฟเลย สวย แจ่มแจ่มนะไซส์แจ่มแจ่ม ไซส์แจ่มแจ่มปลาน้อย มันไล่ปลาน้อยเนี่ย นี่นะ ดูโอ้ สวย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 นี่กำลังกัดลาย กำลังกัดลายพร้อมแบบผสมพันธุ์อะไซส์แค่นี้พร้อมผสมพันธุ์แล้วเหรอเนี่ย ดินดิน นี่นะไซส์น้อย ไซส์2 โลนะครับพร้อมผสมพันธุ์ ไซส์น่าจะเหยียบ2 โลนะแต่ไม่ น่าเกิน กัดนี่อะไรก็ไม่รู้แมลงสาบหางขาดไปด้วย แดกหางไปตัวนึงแล้ว นี่ฮะ แดกหางไปแล้วหนึ่ง หางหายไปแล้วหนึ่งข้างอะ หางขาด เหยื่อ เนี่ยมันมาไล่กิน มันอยู่ใต้ฝูงปลาน้อยเนี่ย เห็นจังหวะงับปะ
เห็น
เนี่ย หน้าประมาณโล9อ่ะ
เมื่อกี้กัดโหเบ็ดหมดพอดีเลย จังโลน ทะลุอ่ะ
ดีว่าวัดทะลุนะ ถ้าไม่ทะลุนี่
ประมาณนั่นแหละ
2 โลไม่เกินโลครึ่งเหรอวะ
โลครึ่งไง
โลครึ่ง
ไม่เกิน2 โล
ว่าแล้วไม่เกิน2 โล
เนี่ย
ไซส์โลครึ่งนะครับสวยๆเจ๋ว
ขึ้นไหม
เอาจนได้นะโลครึ่ง
โลครึ่ง
1.5
เยี่ยม
สวย กำลังกัดลายนี่ แต่แม่งไซส์โลครึ่งเนี่ยพร้อมผสมพันธุ์นะ ปลาผสมพันธุ์ยิ่งเล็กลงเล็กลง
ยอดโหกัดปุ๊บแบตหมดกัดปุ๊บแบตหมด ถ่ายตั้งนานไม่กัด
อยู่ ไม่ได้อัดตอนกัดด้วยเอ้ย ไอเราก็ชะล่าใจไง อยู่ยังอยู่ เสียโอกาสเลยแม่ง ได้ไม่ได้อัดตอนกัด
ตัวดีด้วย
โอ้ดูดิ
ไม่ได้อัด
ไม่ได้อัดตอนกัด โอ้โห เมื่อกี้ไม่คิดไง ใครจะไปคิดว่ามันจะกัดแบบไม้เราซ้อมเนาะ
เออ
ได้เดี๋ยว ยกเลยยกลากขึ้นมา
ใส่ดีด้วย
นี่ พี่โอไม่ได้อัดตอนกัดอะคือแบบชะล่าใจอะ ผมตั้งสาย
มันเล่นพี่เถอะพี่เผลอ
โหมันไม่หลุดแล้วเข้าตาเลย กำลังตั้งตี skipping <laughs> กูเซ็ง
ตั้งใจตี skipping อย่างเดียว กำลังซ้อมอยู่
มัวแต่ซ้อมไงมัวแต่แบบ จังหวะนี้มันต้องอย่างนี้
กิโล
ประมาณสักโลครึ่งปะ ไงวะ
โลสี่
โลสี่เฮ้ยน้อยไป
โลครึ่ง
นี่ โลสี่โลสาม
มาเดี๋ยวถ่าย
ไอ้บ้า <laughs> ร้อนร้อนมีคนร้อนว่ะ
คนละตัวแล้ว
โอ้โหไอเราก็ไม่ได้คิดเนาะว่ามันจะเอาอ่ะใครจะไปรู้วะ เนี่ย
นี่ครับ
โอ้โห ไม่ได้อัดตอนกัดอ่ะใครจะไปรู้วะไอ้เหี้ยมันกำลังว่า
โชว์กิโลดิ กิโลนะ
ดูปะเดี๋ยว
พี่ปล่อยเลย ประมาณ 1.4 โลสี่
บ้าบอชิเป่ง มันแบบคือมันกำลังตั้งสายไงมันชะล่าใจไง โอเค
สุดยอดมันเล่นที่เผลอ
<laughs> ไอ้บ้าบอ เล่นเอาเราตอนทีเราทีเผลอเราไม่ได้คิดไงไม่ ดูนะ เอา จะขาดนะ
คนนู้นยังมีปัญหาอยู่เลย สุดยอด
เข้า ที่เดียวกันเลยวะโยก เนี่ย
ตัวเท่ากันเลย โอ้ทะลุ ลูกตาเลย เดี๋ยว เอาไปถังรวมกับผมก็ได้
บ้า ได้ บ้าบอจริงเลยเชียว
ตัวเท่ากัน
ไปลุย
ให้พี่โยทอดให้กินหนำใจ
กัดอยู่ ดูดิ เหยื่อพี่โยเขา ซิกแนวมาให้นะฮะ นี่เจ้าของเหยื่อ พี่ดูดิพี่เหยื่อพี่ให้ผมยืมเนี่ยนะ
สุดยอดสุดยอด แต่กูติด
โอ้ กำลังตั้งสกิปเข้าไปเลยอ่ะ เอาอยู่นะดูดิ ตอนนี้คือ มันกัดลายอยู่ แล้วตีไปประมาณสัก 4-5 ไม้ ตีไป 4-5 ไม้ ก็โดนเลยกำลังตั้งสาย skipping เพราะว่า เนี่ยครับรอก SLX มันไม่ใช่ DC มันก็ จะตั้งยากหน่อย ตัวสี เต็มเบื้องเลย ครับปลดนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตเอาไว้ กับพี่โยงนะครับตัวนี้โล4เอาไว้กับพี่โยง ฝากไว้ก่อน เข้า นิดเลย เข้าไปเต็มปากเลยนะนี่ ไซส์กำลังแบบ ดู ชะโดไซส์กำลังซ่านะครับ ในนี้เขามีอยู่ตัวหนึ่งแล้ว เนี่ยเราต้องมาฝากเขาไว้นะครับ ฝากเขาไว้ตรงนี้ ตัวนี้มีอยู่ตัวหนึ่งแล้ว เปิดก่อนนะฮะ พี่ยงเขาได้มาตัวนึงแล้วนี่เอามาเป็นคู่กันนะ ไซส์ก็ ใกล้เคียงนี่ไหม ไซส์เท่ากันเลย ตัวไซส์นี่โล5นะครับตัวโล5นี่โล4เดี๋ยวต้องไปปลดเหยื่อให้พี่โย โอเค นี่ ได้ตัวชั่งกิโลของพี่โยนะครับ กับเหยื่อตัวนี้นะ เหยื่อนี่ ตัวนี้ กัดตุ๊บอยู่ปั๊บ รุ่นอะไรไม่รู้นะครับ รุ่นอะไรไม่รู้ผมไม่รู้จัก ไม่ได้พี่โยเขาให้มายืมนะยืมมา กัดอยู่เลย โอเค เดี๋ยวเรา ไปปลดเหยื่อให้พี่โย เป็นปัญหาได้ปลาหนึ่งตัวแล้วก็พี่โย เหยื่อติดแต่ว่า นั่น ไปได้เลยใช่ไหมมันไม่มีระยะใช่ไหม
เปิดยัง เปิดข้างขวาปุ่ม กดปุ่มข้างขวาแช่
เกียร์3อุ้ย เฮ้ยแม่งมันไม่มีเสียงด้วยนะแม่งพุ่งเลย เฮ้ยไอ้เอาเรื่องว่ะรถแม่งแรง มาถึงแล้วนะมาถึงแล้ว ตรงไหนตรงไหน ไหนวะพี่โยอยู่ไหนวะ นี่ฮะอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ เหี้ยรถแม่งแรงว่ะ ฮะ ตรงนี้ ยากซะด้วย ยากซะด้วยรถมัน นี่ครับเดี๋ยวลงไปปลดเหยื่อให้พี่โยนะครับ ไหนๆพี่ อ๋อ มุดได้มุดได้ เห็นแล้วผมเห็นเหยื่อแล้วผมเห็นเหยื่อพี่แล้วนี่เหยื่อพี่อยู่นี่ โอ้ ไปแล้วนะ ไปแล้วนะนู่นผู้ประสบภัยอยู่นู่น ตอนนี้ครับเราลุมกัน หาช่องปลาคันเบ็ด3คันนะฮะ นี่มีทำไมไม่มีแล้วนี่ ไม่ขึ้น ตียังไงแค่นั้นแหละ โอ้ ตีไม่ออก ไก่จ้าด อ๋อนึกว่าอันนี้ดัง ว่าเพิ่งเปลี่ยนแบตเหนือใหม่นี่หว่า
ห้องรอแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
โยไอ้สัตว์
ไล่กัดเร็วเร็วอยู่ในป่านี่ อยู่ในนั้นน่ะ กัด เหมือนจะช่อนว่ะ
อะไรของกูวะเนี่ย
ตรงที่ช้างออกเนี่ย
เก่งเอาหัวออกไปเลย
หลังบ้านใหญ่อ่ะ
เออเอาหัวออกไปเลย ตกข้างๆผมจะขึ้นอยู่แล้วมันไม่กัด